กรณีหญิงสาวที่อ้างตัวว่าชื่อหงนะฮะที่เขาเป็นเจ้าของสุนัขพิตบูล6ตัวเนี่ยนะครับล่าสุดมีการอนุญาตให้ทาง Watchdog Thailand ดูแลแล้วทั้ง 6 ตัวแล้วก็หาบ้านให้มันในระหว่างที่เจ้าของยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับส่วนคอนโดวันนี้มีภาพด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหสภาพที่เหลืออยู่นี่คือเละเทะ
อืม
นะครับก็ต้องประสานให้ทางเทศบาลท้องที่เองเข้ามาทำความสะอาดบริเวณส่วนกลางของชั้น
ค่ะ
9 ที่ทำเป็นคอกสุนัขในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับพาไปดูก่อนหน้านี้กันก่อนนะฮะที่มีกระแสข่าวว่าทางเขาเองเนี่ยมีการย้ายหมาออกไป3ตัว แล้วอีก3ตัวเนี่ยย้ายไปอยู่บ้านแม่แล้วที่มีนบุรีเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่า3ตัวเนี่ยยังอยู่ที่คอนโดอยู่ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมครับคือแล้วทางเจ้าของเองก็พาสุนัข3ตัวออกไปตระเวนหาบ้านแล้วน้ำมันก็หมด
ค่ะ
ไปไม่ถึงไหนเนี่ยนะฮะแล้วก็นอนอยู่ริมถนนย่านปทุมธานีจนสุดท้ายเมื่อวานเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็เข้าไปเจรจาแล้วก็พาหงเจ้าของสุนัขไปส่งโรงพยาบาลส่วนสุนัขก็ตัดสินใจยิงยาสลบแล้วก็นำตัวไปพักฟื้นที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่นะฮะตอนภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปอันนี้เป็นภาพก่อนหน้านี้ตอนนั้นเนี่ย เจอแค่หมา3ตัวแล้วก็มีกระแสข่าวว่าหมา3ตัวไปอยู่กับแม่แต่ปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชม สรุปแล้วเนี่ยยังมีหมาอยู่3ตัวที่คอนโดนะครับคำถามคืออ้าวทำไมใครไม่รู้
อืม
ทาง Watchdog ให้ข้อมูลว่าทางแม่ของหงเนี่ย เขารู้วิธีการที่ทำให้3ตัวเนี่ยมันไม่เห่าก็เลยไม่มีใครรู้คิดว่าหมาออกจากคอนโดเสร็จเรียบร้อยปรากฏไม่ใช่นะฮะเพราะว่าวันนี้เองช่วงตี 3นิติคอนโดเนี่ยเขาประสานไปยังมูลนิธิ Watchdog Thailand ประสานไปที่สัตวแพทย์หญิงภัทรนันท์สัจจารมนะครับเพื่อให้เข้าช่วยเหลือแล้วก็ย้ายหมาพิษบูของหงออกไปจากคอนโด3ตัวยังอยู่ที่คอนโดอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้3ตัวอยู่ที่สถานพยาบาลสัตว์แห่งนี้3ตัวที่ว่าเนี่ยมีสิงหาสุริยะปริดาที่ไปเอาออกมาจากรถแต่ 3ตัวที่เหลือนะฮะยังคงอยู่ที่คอนโดแล้วก็เมื่อประมาณเช้ามืดตี
อืม ค่ะ
3ตี 4ก็ประสานจนท้ายที่สุดเอาออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วล่าสุดเจ้าหน้าที่จากทาง Watchdog Thailand ก็เปิดเผยนะครับว่าได้รับอนุญาตจากหงเจ้าของสุนัขแล้วนะฮะให้นำมาพักฟื้นเลี้ยงดูรวมกับเพื่อนๆ3ตัวที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูล นะครับซึ่งก็พบว่าทั้งหมดเนี่ยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีมีอาการร่าเริงไม่เคร่งเครียดนะครับแล้วก็ ไม่มีอาการเห่าเสียงดังแต่อย่างใดก็คือทานอาหารได้ปกตินะฮะทางสัตวแพทย์หญิงภัทรนันท์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแล้วครับว่า ทาง3ตัวเนี่ยเจ้าสุนัขที่นำมาใหม่เนี่ยนะครับพบว่า2ตัวสุขภาพร่างกายมันแข็งแรงดีครับส่วนอีกตัวมีปัญหาเท้าเจ็บจากการตกท่อแต่ภาพรวมทั้ง3ตัวก็ถือว่าแข็งแรงดีในมุมมองของทางสัตวแพทย์นะครับซึ่งเจ้าของสุนัขตอนนี้ก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วก็ไว้ใจ มอบสิทธิ์ให้ทาง วอชด็อก เนี่ยดูแลพิตบูลทั้ง 6 ตัวไปก่อน ทาง วอชด็อก เองก็ได้จัดเตรียมบ้านเช่าที่เหมาะสมเพื่อให้พิตบูลทั้ง 6 ตัวได้วิ่งเล่น ก็คาดว่าอาจจะอยู่บริเวณย่านชานเมืองเพื่อที่จะลดความแออัดแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเจอผู้คนพลุกพล่านครับ
ค่ะ
จริงๆเราได้สถานที่ที่ดูแล เป็นบ้านพักพิงให้น้องก็คือว่า เป็นบ้านเนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวรอให้ทาง คุณเค้กหายป่วยเสร็จแล้วก็กลับมาดูแล แต่ทีนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปฝึก ลักษณะของการ อยู่ร่วมกันการลดการก้าวร้าวนะคะ ให้ก่อนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสาเข้ามาดูแลให้ไปก่อนจนกว่า ทางคุณ หงเนี่ย จะสามารถที่จะดูแลน้องได้
คุณผู้ฟังหลายคนก็เอ๊ะเดี๋ยวเค้กเดี๋ยวหงสรุปก็คือเอาง่ายๆว่าคนเดียวกันเป็นเจ้าของสุนัขแล้วกันนะคือเธออ้างว่าตัวเองเนี่ยชื่อหง
นะคะ
ฮะ
นะคะส่วนนี้เป็นสภาพของคอนโดนะคุณผู้ชมคะวันนี้ทางนิติบุคคลเอกธานีคอนโดทาวน์เนี่ยนะคะเขาก็เริ่มให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปรื้อถอนแผงไม้ที่ถูกใช้กั้นพื้นที่ส่วนกลางบริเวณชั้น 9 ที่คุณหงเจ้าของเนี่ยทำเป็นที่กั้นคอกสุนัขแล้วนะคะสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะเละมากคุณผู้ชมเละเทะเลยนะคะเสียหายบางส่วนอีกด้วยนะคะที่ตลบอบอวนนี่คือกลิ่นนะคะกลิ่นแล้วก็สิ่งปฏิกูลของสุนัขที่มันยังคงหลงเหลือไว้อยู่เยอะเลยนะคะทางนิติบุคคลเอกธานีคอนโดทาวน์เขาก็บอกว่าหลังจากที่รื้อแผงกั้นไม้ออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปประสานให้กับทางเทศบาลเมืองปทุมธานีเข้ามาทำความสะอาดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะเพราะว่าแม่บ้านที่มีอยู่ที่คอนโดทำไม่ไหวแล้วจริงๆคุณผู้ชมกำลังนี้ไม่ไหวจริงๆนะคะโดยเฉพาะกลิ่นที่มันคละคลุ้งขนาดนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยสุนัขพิทบูลทั้งหมดได้เคลื่อนย้ายไปจากคอนโดแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้จริงๆค่ะว่ายังมีพิทบูลอีก3ตัวอยู่ในห้องกับแม่ของคุณหงเพราะมันไม่มีเสียงเห่าเลยนะคะ
วันนี้ได้ทำอะไรไปเบื้องต้นบ้างครับ
ก็คือขึ้นไปเอาแผงไม้ที่กั้นนะคะออก
อืม
เลาะลงมาหมดแล้วเอาออกหมดแล้วเรียบร้อย
อืม
เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ ขึ้นไปทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
เมื่อวานเองก็มีเรื่องของข้อสงสัยอยู่ว่าเอ๊ยย้ายไปหมดย้ายไม่หมดเป็นยังไงครับความจริงแล้ว
ความจริงแล้วคือนิติขอแจ้งก่อนว่านิติไม่ได้ปิดบัง
อืม
แต่นิติอะค่ะเพิ่งมาทราบทีหลังเพราะว่า คุณแม่ได้ร้องขอมาว่าช่วยหน่อยได้ไหมให้ช่วยแบบประสานให้หน่อยว่าจะเอาหมาไปเพราะว่าตอนนี้แม่ไม่สามารถดูแลได้เพราะว่าแม่ต้องไปดูพี่เค้ก
อืม
ก็ช่วยหน่อยเราก็เลยไปประสานไปทาง วอชด็อก ว่า ช่วยหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแม่อยากเอาหมาออกแล้วคือต้องทำยังไงอะไรบ้างเขาก็ให้คำแนะนำมาเราก็เลยมาช่วย
อืม อืม อืม
ค่ะ
หมายความว่าช่วยให้เอา3ตัวที่เหลือเนี่ยไปด้วย
ถูกออกไปใช่
อ๋อซึ่งโดยที่มีการตรวจรอบแรกเนี่ยแทบจะไม่รู้
ค่ะ ไม่มีเลยไม่รู้เลยค่ะเพราะ
เออ อืม
นิติอะค่ะ ไม่ไล่
อืม
อยู่แล้วเพราะนั่นคือห้องของลูกบ้านเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ก่อนนิติยืนยันว่าไม่ไล่เพราะว่าก็เป็นกรรมสิทธิ์ของทางครอบครัวคุณหงหรือคุณเค้กเนี่ยเป็นคนซื้อไว้อยู่แล้วก็คือทางเจ้าของสุนัขซื้อไว้อยู่แล้วแต่นิติขอว่าต้องทำตามกฎระเบียบข้อบังคับของคอนโดนะครับยินดีถ้าหงและครอบครัวกลับมาอยู่ได้แต่ห้ามเอาสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นเข้ามาเลี้ยงภายในคอนโดเด็ดขาดนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎของคอนโดด้วยขณะที่ลูกบ้านตอนนี้ก็มีความสบายใจมากขึ้นและสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสรุปตอนนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ทางคุณหงเองเจ้าของสุนัขเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะแต่ว่าแม่ของหงเองตอนนี้มีข่าวว่ากลับ101นะครับไปหาเงินมารักษาลูกด้วยเนี่ยนะฮะแล้วอาการของหงล่าสุดเนี่ยนะครับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมธานี ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับว่าตรวจร่างกายอย่างละเอียดไม่พบบาดแผลครับ แต่จากดูประวัติแล้วเนี่ยพบว่าเคยรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาจึงส่งตัวไปรับการรักษาต่อเพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยผู้ป่วยก็ได้ย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับขณะที่เดินทางคุณหมอก็บอกรู้สึกตัวดีแล้วก็อยู่ในอาการสงบฮะ